เออ บางอาทิตย์ไปไถนาให้
ตะเวนหันเวนลูกลูกสิ
เดือนหกยามฝนฮะเขาเจ้าเฮ็ดนาบ่ได้เขาเจ้ามาเฮ็ดนาแล้งเนาะก็สิประมาณงามคักอีหลีว่ะอืม
เห็นมันมือ
มันท่วมจนว่าผู้ใดการมันแม่นบ่ต้นไม้แม่นบ่เนาะน้ำเหง้าไม้ฮะ
กลางคืนแล้ว
อ๋อตะจะดำนาอยู่ทุกคนพู้
เห็นเห็นบอก
นี่นานี่นา
หัวหน้า
เที่ยงใหญ่บ่ เป็นไง
เพิ่นดำนาอยู่ไกลนี่
เงินเงินเราบอก
เลือกเอา
แดดนะบ่น่ะอือฮึ
ถูกหัวมันเลย มือปีใหม่เพิ่นก็มา
เอาบ่เอาคืนบ่มา <laughs>
ปีใหม่เพิ่นก็มา
มันบ่ได้นะโต้แสงหน่อยบ่เห็น
กินเป็น
บ่งามแล้วแบบนี้มันมันแสงมันสะท้อนมันต้องตะเวนตกดินผมยังงามถ่ายรูป
คึมๆกว่านี้หน่อย
เออมันมันบ่มีงุ่นเมฆมื้อนี้หาแปลกนะมันมันละบ่น่ะมันบ่ได้บรรยากาศนี่
ผู้ไฮในแห่งเคี้ยวครับ ไฮผู้
เออเออแม่นความเจ้างามอีหลีตัวน่ะมันมันเสมอกันเนาะ
เออไฮ
เขาเจ้าดำก่อนบ่เขาเจ้าหยอดก่อนนะ
บอลบ่มีแนวกัดมันน่ะ
อันนี้กระปูบ่กัดนี่ฮะ
หอย
โอ้ยหอยลงมาแต่ผู้มากัดอืมเจ้าได้ดำใหม่เนาะนี่เนาะนี่ก็จะดำอยู่
เอียงกันเลยฮะ
หอยนี่ก็ลือเขาแล้วเนาะ
มันแนมนะ
หอยจะดี
เซอรี่มันกัดเข่าได้ถ้ามันหลายแล้วมันกัด
นี่สุดยอด เมื่อยยังกัดน้อยๆโก้นี่
นี่ก็จะเป็นคันซุย นาปี
ใหญ่ปั่นมันก็บ่กัดกัดบ่ได้
นาแซงนาปังคนไทยเฮาเนาะอืมใครดอกบ่มีงัวมีควายเนาะบ่เผาก็ได้แม่นบ่
อืมเผาก็ได้แล้ว
เออแต่ว่า
ปวดก็คือ
บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินี่ใช่มันอยู่นี่ใช่
อ่าคือเป็นป่าบ่
อันนี้ฮะเห็ดแพร่อยู่มันขึ้นมาห้องฮะเขียดสะเอก
ไปมาดูตัว
โลกขมัวฮะ
หกเนี่ย
เงินโลกาเนาะของอาหาร
มันม่วนได้สำหรับผู้มักคือเฮามักเฮาม่วนยามนาก็ยังม่วน
ตก
เออแบบม่วนนอนฟังเสียงเขียดห้องก็ม่วนนะยามแมลงฮะ
นั่งเชื่อนี่
เออที่แล้วมันห้องม่วนเนาะนอนนอนว่าโตครับนอน
เอาจะไหนก็น่าใช้มองจะหน่อยกันมอง
เออ
<laughs>
งานแล้ว
ไปมองกินปลาเท่านั้น
เอาถ้าเรา ก็หาไผ
เอองาม
มองเสียวโอ้ยมองดังมองไทย
อันนี้ก็เจ้ายังสิลกอยู่เด้เนาะนี่เนาะ
เออ
กล้า
เพราะว่ากล้าเออ
นี่เราประดามตัวนางขาว
กล้า อ๋อนี่ให้บักใหญ่เนาะ อ๋อเบิ่งนี่กล้าก็เจ้าทุกคนงามแฮงขนาดยามแล้งนี่นี่มันงามนี่คือว่าแล้วดินแถวนี้มัน น้ำท่วมมันบ่มมันก็งามเนาะดินมันงามเด้
ไปกัน
อยู่ว่าแล้วไปหาว่าเหี่ยวไว้บ่จัก มองอย่าง
เนาะมองหก
ลงคนเดียวครับ
นี่ก็ทางกันไปคันซุย
ได้ที่ใส่
มอง มองเวียดสองดังมองไทยดัง
เจ็ด
มองเวียดทางกลางทางขอบมองไทยกลางทางกลางทางกลางมองเวียดกลางต่อปี
เจ็ดบ่
มองไทยเศษ
มอง
มองเวียดหยัง โอ้ย เขาหูเด้อเขาหู
อ๋อให้สิบ่
เขาเบิ่งเอ็นมันก็ต่างเนาะเอ็นเอ็นมองไทยเอ็นไทยเอ็นเวียดเท่า
มองนี่หอยเสลี่กินจนเบิดเนาะเจ้าจะได้ดำใหม่ป้าพี่ลึกลิผมเฮ็ดให้กระเจ้าพี่ลึกพอดอก หอยทั้งหมดกินข้าวอันนี้ หอยเสลี่กินข้าวเพิ่นเบิดทุกคน
หวานคุยกันที่นาบ่
จนได้ดำใหม่พอแถวนี้
ฮะ
พื้น
บัดพูนเฮาเดือนสามผู้บัดเดือนสามสามสี่ค่ำมาจะคือซื้อมา
เขา คือมากผมใส่ช่วงนั้นคือมาก ในในท้อง
โอ้ธรรมชาติอีหลีว่ะอย่าคือบ่แม่นยามแล้งนี่แหละ
บ่
เออในของคมพอดีพอดีมันตั้งช่องเป็นสิจะขายใช้คุยมาใช้ใช้ทั้งนั้นเลย เป็นกระใช้กันว่ามันซื้อผู้เหล่งเป็นห้องพื้น
เก็บภาพธรรมชาติ
ยาแล้ว แล้วมันเดือน
มาฝากทุกคนเนาะ
สาม แต่เดือนสี่ไปแล้วเขา
ให้ได้รับให้ได้ชมกัน เสียงเขียดยามแมลงในเวลาสี่โมง สี่โมงแล้วบ่ สี่โมงปลายจะเข้าห้าโมงแล้วไปจ้ะ เจ้าของนาเพิ่นสามนาอยู่ กระปุอะไรหอยกินข้าวเพิ่นจนบางจนเบิด
ไปท้ายลำบ่เป็นนะบ่เป็นขนมเจ้าใส่ปุ๋ยนึงก็บ่ได้เป็นนะ ไปถอดเอาทองมาต่อบ่มาทาดูน้ำอยู่เลยนะ โอ้ยบ่มีเงินซื้อน้ำมันแล้ว เออ ผมไปดูตัว เออ นี่เราก็มันเป่งนะเราก็เป่งพอเป่งแล้วนะ
ศัตรูพืชนี่มีมีแต่หอยเนาะจัดเฮ็ดข้าวนี่เนาะ
เออ
แนวอื่นบ่มีแม่นบ่
อืม
เออกระปูก็บ่ได้มี
มีบ่กินดอกกับปู
เออมีแต่หอยจัดกะมันหลายแล้วมันกินหอยเชอรี่เนาะคันมันน้อยมันก็สิบ่กินแล้ววะหอยหอยก็ได้ อันนี้มันหลายมันกินเด้หอยเชอรี่ กำจัดก็บ่เบิดบ่เนาะหรือว่าจั่งใด
โอ้ผมรถจะได้ไหหน้าให้มันใหญ่ไว้ที่ลงไป
บ่มีแนวขามัน
เออบ่มีแนวขามันเนาะ
มีแต่เยื่องแล้วคันมัน
เออแม่นความเยื่องเอาไปขายไปได้ใดใส่กระสอบไปโลด
อืมไปแต่เยื่อง คันเขาคันเขาเขาใหญ่แล้วกันบ่ได้เยื่อง
แต่ถ้านี่บ่เห็น
คันมีเขาบ่เห็น
เออ
คันเขาน้อยกว่านี้เขาผู้ที่สองใบเยื่องเห็นบ่ได้
เออแม่นความแม่นความ
บ่ช่วงนั้นน่ะบ่กินช่วงเอ้ยลำดูดน้ำใช่บ่ไงมันรีบกว่า
น้ำท่วมลิบเขาเลยบ่เรือเพิ่นแล้วให้
อืม <coughs> ให้ใหญ่ไปสิก็ได้หลายบ่เนาะยามหน้าแล้งนี่
อืมได้อยู่
ให้บ่ห้าสิบสอบให้นี่ได้บ่
ได้
ได้แล้วให้ใหญ่ปานนี้ได้คันมันงามว่าคันมันงามเสมอกันขึ้น เขายังเขาเตี้ยนะนี่ฮะ
เอาเด้อให้
เออเขากลางนะ เขาโยกยันบ่ได้เกี่ยวมันงามโพดเนาะ
มันลงมันล่ม
เออมันล่มเพราะว่าดินอันนี้มันงามดินมันบ่มไว้ น้ำท่วมตลอด วังแต่ เดือนหกมันท่วม